同学们好 สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่าซือแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือแบมก็จะมาสอนพยัญชนะเพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยมาทบทวนสระเดี่ยวกันก่อนนะคะ สระเดี่ยว 6 ตัว ตัวแรกนี้อ่านออกเสียงว่า R O E I U U พร้อมกันนะคะ R O E I U U R อา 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 O โอ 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 เอ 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 อี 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 อู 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 อื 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 ปอ อา ปา พอ อา พา มอ อา มา ฟอ อา ฟา ปอ โอ โป พอ โอ โพ มอ โอ โม ฟอ โอ โฟ มอ เออ เมอ ปอ อี ปี พอ อี พี มอ อี มี ปอ อู ปู พอ อู พู มอ อู มู ฟอ อู ฟู ตอ อา ตา ทอ อา ทา นอ อา นา ลอ อา ลา ตอ เออ เตอ ทอ เออ เทอ นอ เออ เนอ ลอ เออ เลอ ตอ อี ตี ทอ อี ที นอ อี นี ลอ อี ลี ตอ อู ตู ทอ อู ทู นอ อู นู ลอ อู ลู นอ อู นู ลอ อู ลู ต่อไปนะคะ เรื่องใหม่นะคะ สอนเพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ พยัญชนะอีก 3 ตัว ตัวนี้ก็คือกอไก่นะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า เกอ เกอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกอ ต่อไปค่ะ คอควาย เคอ เคอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เคอ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 3 ฮอนกฮูก เฮอ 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 ตัวแรกถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยเป็นตัวอะไรคะ ต่อไปตัวที่ 2 ถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยคือตัวอะไรคะ ตัวแรกถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยคือตัวกอไก่ใช่ไหมคะ ตัวที่ 2 ถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยคือตัวคอควาย แล้วตัวที่ 3 ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ ฮอนกฮูก อีกครั้งหนึ่งนะคะ กอไก่ คอควาย แล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ เรียงกันเลยนะ กอไก่ คอควาย ฮอนกฮูก เกอ เคอ เฮอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกอ เคอ เฮอ พร้อมกันค่ะ เกอ เคอ เฮอ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเกอ เคอ เฮอ มารวมกับสระเดี่ยวนะคะ กอ อา กา กอ เออ เกอ กอ อู กู คอ อา คา คอ เออ เคอ คอ อู คู ฮอ อา ฮา ฮอ เออ เฮอ ฮอ อู ฮู ขอทวนตั้งแต่ ปัว พัว มัว ฟัว ตั้งแต่แรกเลยนะคะ อ่านตามเราซื้อก่อนนะ ปัว พัว มัว ฟัว อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว ตัวนี้ถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยเป็นตัวอะไรคะ ปอปลา พอพาน มอม้า ฟอฟัน ใช่ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปอปลา พอพาน มอม้า ฟอฟัน อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว ต่อไปนะคะ เตอ เธอ เนอ เลอ ต่อเต่า ทอทหาร นอหนู ลอลิง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อเต่า ทอทหาร นอหนู ลอลิง เตอ เธอ เนอ เลอ พร้อมกันค่ะ เตอ เธอ เนอ เลอ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ รอบต่อไปใครอ่านได้แล้วช่วยกันอ่านเสียงดังๆนะคะ พร้อมกันนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เก่งมากค่ะ 3 ตัวสุดท้ายนะคะที่เราเรียนวันนี้นะ เกอ เคอ เฮอ กอไก่ คอควาย ฮอนกฮูก อีกครั้งหนึ่งนะคะ กอไก่ คอควาย ฮอนกฮูกค่ะ เกอ เคอ เฮอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกอ เคอ เฮอ ขอทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกันนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ เก่งมากค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ ต่อไปนะคะในส่วนของใบงาน ใบงานตรงนี้นะ เดี๋ยวเหล่าซือจะเป็นคนอ่านออกเสียงนะคะ แล้วให้หนูเขียนตามที่เหล่าซืออ่านออกเสียงนะ สมมุติว่าข้อที่1เหล่าซืออ่านออกเสียงว่าเกอ หนูก็เขียนกอเออเกอ สมมุติว่าข้อที่2เหล่าซืออ่านออกเสียงว่าปู หนูก็เขียนปออูปู สมมติว่าข้อที่3เหล่าซืออ่านออกเสียงว่าทา หนูก็เขียนว่าทออาทา แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเหล่าซือจะขึ้นสไลด์เมื่อกี้ให้นะคะ ที่มีปัวพัวมัวฟัวถึงเกอเคอเฮอให้นะ เหล่าซือจะขึ้นหน้านี้ไว้ให้นะคะ พร้อมนะ ข้อที่1นะ ข้อที่1กา เกอ อา กา กอไก่กับสระอา ข้อที่1นะคะ กา กอ อา กา ต่อไปค่ะ ข้อที่2คู เค อู คู เค อู คู คอควายกับสระอูค่ะ คอ อู คู ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 เฮอ ฮอ เออ เฮอ ฮอ เออ เฮอ ฮอนกฮูกกับสระเออ ฮอ เออ เฮอ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ตี ตอ อี ตี ตอ อี ตี ข้อที่ 5 นะคะ นู นอ อู นู นอ อู นู ข้อที่ 6 โฟ ฟัว โอ โฟ ฟัว โอ โฟ ฟอฟันกับสระโอนะคะ ฟอฟันกับสระโอ ข้อที่ 7 ค่ะ มา มัว อา มา มัว อา มา มอม้ากับสระอานะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ปู ปอ อู ปู ปอ อู ปู ปอปากับสระอูนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 9 โพ พอ โอ โพ พอพานกับสระโอ พอ โอ โพ ต่อไปนะคะ คา คอ อา คา คอ อา คา คอควายกับสระอานะคะ คอ อา คา ข้อที่ 11 นะคะ ฮู ฮอ อู ฮู ฮอนกฮูกกับสระอูนะคะ ฮอ อู ฮู 12 ค่ะ เกอ กอ เออ เกอ กอ เออ เกอ กอไก่กับสระเออนะคะ ข้อที่ 13 ค่ะ ที ทอ อี ที ทอ อี ที ทอทหารกับสระอีนะคะ 14ค่ะ ลือ ลอ อือ ลือ ลอลิงกับสระอือนะคะ ลอ อือ ลือ ลอ อือ ลือ ข้อสุดท้ายนะคะ เมอ มอ เออ เมอ มอ เออ เมอ มอม้ากับสระเออนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนที่2ฟังจากเสียงเหล่าซือเหมือนเดิมแล้วก็วงกลม สมมุติว่าข้อที่1เหล่าซืออ่านว่า5หนูก็วงกลมคำว่า5นะคะ สมมุติว่าข้อที่2เหล่าซืออ่านว่าเกอหนูก็วงกลมคำว่าเกอแบบนี้นะคะ พร้อมนะ มีแค่5ข้อนะคะ ข้อที่1 5 5อันไหนเป็นฮอนกฮูกวงกลมคำนั้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ เกอ เกอ 3ตัวนี้ข้างหน้าตัวไหนเป็นกอไก่วงกลมเลยค่ะ ข้อที่3นู นู นอหนูนะคะ นู ข้อที่4ค่ะ เลอ เลอ ลอลิงนะคะ เลอ ข้อสุดท้ายค่ะ คู คู คอควายนะคะ คู ต่อไปนะคะ ตอนที่3ตอนที่3อันนี้ก็คือให้หนูคัดนะคะ คัดทั้งพินอินด้านบน ตัวภาษาจีนด้านล่าง แล้วก็ภาษาไทยนะคะ เขียนแบบที่เขามีมาให้นี่เลยนะคะ เขียนให้หมดเลยนะ เขียนให้ครบนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันนะคะ หรือคลิปวิดีโอหน้าเหล่าซือจะมาสอนอ่านบทความนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้การเรียนวิชาภาษาจีนเรื่อง 生母 g k h ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ 谢谢再见。